ยกทัพโยธาออกจากศึกก็จะศึกคือวันสนั่นไหววันนี้หอเขียวจะมีชัยกูก้องร้องไปชัยโยชัยโยเอ้าดึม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 เฮ้ หอเขียวมารบสามสี่เสียงกลองรบดังสนั่นเราชายชะกันปกปักปัตตภี ลบแล้วก็เต็มที่ไม่มีช้างขี่ไล่จับตะกแตนตกดึกขนาดเปลี่ยวกลับคิดถึงยอดทัพที่งามวิไลข้าต้องระบายทันใดลุกขึ้นมาสาว เอาดาบมาขัดขัดเฮ้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอฮะโอฮะโอฮะโอ โอฮะโอฮะโอฮะโอ สามสี่น้องเป็นสาวขอนแก่นอยากบอก แต่บ้านอยู่ไทยอีสานน้องเป็นสาววัยอ่อนอยากจะนอน ยามแมลงกันหวานจะมีชายใดไทยแน่ต้องการจะมีชายใดไทยแน่ต้องการไม้ปองลงแม้ต้องการจะคอย จากอีสานบ้านนาไม่อยู่ จากในโลกเลยลา ชัยภูมิบ้านเดิมที่เกิดได้คอยมาจากตอนจากเธอยอดฝันฉันก็ยังอาวรณ์ก็ละครนอนฉันอาวรณ์อะไร อยู่ไกลหัวใจไม่ห่าง อยู่ไกลหัวใจไม่ห่างคิดฮอดเมฆกองฟ้าคิดฮอดตอนนางนอนร้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเช็ดวับแช่วับ แช่วับวับวับแช่วับมาสิเว้ยมาสิเว้ยนิลปัทม์ มาสิเว้ยมาประกาศนำชัยนำชัยมาให้พวกเราเฮละโว เฮละวาเฮละโวเฮละวาเฮละวาหอเขียวนำชัย สามสี่เอ้าแชร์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 ลีลาสุดฮอตเธอโชว์มา อกสายร้องเพลงดังๆแชร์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 ลีลาสุดเลิฟเธอโชว์ออกมาออกมารับรอ เรามาสี กัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเช็คเรตติ้ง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 เช็คเรตติ้ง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 เช็คเรตติ้ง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  โอ้ย ขอดูเธอหน่อยฉันเองก็เปิดละ ใจเธอยังไม่เปิดอกโอ้โอ้ ขอใจเธอหน่อยฉันเองก็เปิดละแล้วเธอจะเปิดมาแล้วเธอจะเปิดมาแล้วเธอจะเปิดมา มันแน่นอก ก็ยกออก อย่าแบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอกมันแน่นอก ก็ยกออก เรื่องใหญ่อย่างนี้มันยังไงก็ยิ่งกระชอกก็ยิ่งกระชอกก็ยิ่งกระชอกอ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 อก ถ้าอยากจะมันอยากสนุกก็ลุกขึ้นมาเต้นถ้าอยากจะเซ็งอยากจะเศร้าจะเหงาก็ตามใจถ้าอยากจะเพลิดอยากจะเพลินก็เชิญเข้ามาได้มามะมามะอ่ะอ่ะอ่ะเอาเขียวจิกจิกอีกจิกจิกจิกอีกเอาเขียวใส่ใส่อีกใส่ใส่ใส่อีกเอาเขียวใช่ใช่อีกใช่ใช่ใช่อีกเอาเขียวจ๋าห้าหกเจ็ดแปดไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปก็ดีแล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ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  หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หอเขียวน่ารักอ่ะหอเขียวน่ารัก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 หอเขียวน่ารักคึกคักเวลาลงเล่นหอเขียวใจเย็นเวลาลงเล่นน่ารักน่ารักหอเขียวน่าโอ้คึกคักเวลาลงหอเขียวใจเย็นเวลาลงเล่นโอ้ เก่งกระเด้งพร้อมสามสี่เก่งกระเด้ง หอเขียวจะเก่ง ของอื่นมาเบ่ง กระเด้งออกไป เก่งเก่งเก่งของอื่นมาเบ่งเบ่งเบ่ง กระเด้งออกไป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  โอ้ยโอ้ยกินรี สามสี่ กินรีเล่นน้ำเลิกล่าลุกขึ้นมาเห็นหีเปียกจับหีสะบัดสะบัดแต่ลมไม่พัดหีเลยยังเปียกกินรีเลยขอเทวดาให้ลมพัดมาหีหายเปียกพระพายเห็นใจกินรีพัดมาสามทีเลยหายเปียก เปียก เปียกเปียกเปียกกินรีเล่นน้ำเลิกล่าลุกขึ้นมาเห็นหีเปียกจับหีสะบัดสะบัดแต่ลมไม่พัดหีเลยยังเปียกกินรีเลยขอเทวดาให้ลมพัด ทำไมใจเลยทำมาจากเปีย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 ก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแต่ความขี้แพ้ทำโทษให้ไม่พ้น พ้นต้องการฝึกตน เล่นกีฬาสากลจะลา หอเขียวร่วมใจต้านภัยยาเสพติด สามสี่
ยังไม่จบอีกเหรอวะ
โอเคครับ ขอบคุณหอเขียวครับ ขอบคุณทีมนพงษ์และทีมงานนะ